แต่ที่ยากกว่านี้ก็น่าจะเป็น OSCE เนาะ
OSCE คณะ
ออสกี้คณะนี้
ยากกว่าเอ็น แอล ประมาณสามเท่า
ยากสุดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pichtawit Spp นะครับ กับคอนเทนต์รีวิวชีวิตการเรียนหมอศิริราช ปี ห้า vs ปี หก นะครับ เริ่มแรกเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าปี ห้า เราเรียนอะไรบ้าง ก็ปี หก เราเรียนอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยถึงเรื่องความแตกต่างของปี ห้า กับปี หก นะครับ เริ่มที่ปี ห้า กันก่อนเลย ปี ห้า นะเราก็จะวนสูศัลย์ med เด็กเนาะ สูของที่ศิริราชนะ ปีสี่เนี่ยเราจะเรียนนรีเวชวิทยา ส่วนปี ห้า เนี่ยเราจะเรียนสูติศาสตร์ ก็คือจะเป็นเรื่องของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนาะ แล้วก็การคลอดอะไรต่างๆ ส่วนศัลย์ศัลย์ของปี สี่ ที่นี่ก็จะมีเรียน gen ศัลย์ gen ศัลย์ที่นี่ก็จะแบ่งเป็น สาม ศาสตร์ แล้วก็ของปี สี่ จะมีเรียนพวก vascular urology แล้วก็ head neck breast ส่วนของปี ห้า จะเป็นพวกสาขาย่อย เช่นศัลย์เด็ก neurosurgery ซี วี ที รวมไปถึงพลาสติกนะครับ ส่วน med medicine ก็จะคล้ายๆกับตอนปี สี่ สำหรับเด็กก็ของปี ห้า ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น newborn หรือว่าเรียนทารกแรกเกิด
แล้วก็นอกเหนือจากสูศัลย์ med เด็กก็คือจะมีแบบ ortho rehab หรือว่าพวกแบบสาขาย่อยๆต่างๆ เช่น Eye อี เอ็น ที ดมยา อี อาร์ กับ Trauma
ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นออกไปเวชศาสตร์ชุมชน คล้ายๆกับตอนปี สี่ สำหรับเนื้อหาการเรียนในปี ห้า ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ หลักๆก็จะคล้ายๆกับตอนปี สี่ มีเลคเชอร์บ้าง มีทำงานที่หอผู้ป่วยเนาะ มีออก โอ พี ดี อาจจะมาเพิ่มเติมเรื่อง
อืม
อี อาร์ แล้วก็ trauma ที่อาจจะแตกต่างจากตอนปี สี่ การอยู่เวรอะไรนี้ก็ค่อนข้างคล้ายกัน การเขียนรายงานอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วหลังจากปี ห้า เนาะ ก็จะมีการสอบใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่เราเคยเล่ากันไปคร่าวๆแล้วตอนคลิปที่แล้วเนาะว่าจะมีการสอบใหญ่ๆอยู่
คลิปก่อน
สาม ครั้ง
อืม
ของปี ห้า เนี่ยก็คือครั้งที่ สอง ก็จะมีทั้งสอบของคณะเนาะ แล้วก็สอบของ เอ็น แอล จะเป็นข้อสอบ choice เนาะ
ข้อสอบใช้ทั้งหมด
อืมเหมือนเหมือนกับตอนที่เราจบปี สาม เลย พอเราสอบเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นมาเป็นนักศึกษาแพทย์เวชปฏิบัติ หรือว่า Extern หรือว่านักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก ตอน Extern เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นวนในวนนอกแล้วก็ elective เนาะ
วนในจริงๆก็แอบคล้ายของปีห้าก็คือมีแบบสูศัลย์ med เด็กศัลย์นี่คือเขาจะให้เราเลือกสาขาที่เราอยากจะวนที่เพื่อนได้กล่าวไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง จะให้เราแบบ pick up มาหนึ่งอย่าง
ก็จะวน สอง อาทิตย์ โอ พี ดี ศัลย์อาทิตย์หนึ่ง Acute Care อีกอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็จะเป็น อี อาร์ Trauma
อ๋อเราก็มีเพิ่มเติมสำหรับปีหกก็ต้องอยู่บนวอร์ด ไอ ซี ยูตึกผู้ป่วยหนัก
ก็จะเป็น ไอ ซี ยู Med แล้วก็ ไอ ซี ยู ศัลย์อย่างละหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็จะมี Ambulatory Medicine เนาะ หรือว่าผู้ป่วยนอก skin เพิ่มเติมจากตอนปี ห้า มาเรียนอีกทีตอนปี หก เหมือนกัน สำหรับวนในก็ประมาณนี้เนาะวนนอกก็จะเป็น ward major สูศัลย์ med เด็ก ortho เพิ่มเติมก็คือการอยู่ เอ็น อี อาร์ เสริมๆเข้าไปเควนนอกเขาก็จะมีเหมือนเป็นโรงพยาบาลหรือว่าแพ็กเกจเนาะให้เราเลือกไปจับกลุ่มกันไปกับเพื่อนแล้วก็เลือกไปที่โรงพยาบาลนั้นๆก็อาจจะมีบางทีก็คืออยู่โรงพยาบาลนั้นยาวเลยหรือว่าอาจจะแบ่งไปหลายๆโรงพยาบาลแล้วแต่แพ็กเกจที่เราเลือกจะมีตั้งแต่โรงพยาบาลอำเภอที่ขนาดใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาลทั่วไปเนาะไปจนถึงที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์เลยการก็จะแตกต่างกันความ
หนักความเยินก็จะแตกต่างกัน
ใช่ โอเค สำหรับการสอบของปีหกนะก็จะมีการสอบของคณะแล้วก็การสอบสรวหรือว่า เอ็น แอล นะครับการสอบของคณะเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการสอบสองรอบหมดครึ่งหนึ่งสอบรอบหนึ่งแล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือตอนจบการศึกษาการสอบของคณะก็จะมีที่เป็นข้อเขียนเรียกว่า เอ็ม อี คิว แล้วก็การสอบปฏิบัติหรือว่าที่เรียกว่า ออสกี้ ซึ่งการสอบของคณะเนี่ยก็จะไปเป็นส่วนหนึ่งของการตัดเกรด
การคิดเกรด
ของทั้งวนในและก็วนนอกแล้วแต่ว่าสอบนั้นอยู่ในช่วงที่เราจบวนในหรือว่าจบวนนอก ส่วนอีกสอบหนึ่งของสรวก็เหมือนกันก็จะมีการสอบ เอ็ม อี คิว เป็นข้อเขียนแล้วก็การสอบออสกี้ปฏิบัติซึ่งการสอบออสกี้เนี่ยอาจจะมีแบ่งเป็นรอบๆแล้วก็จะโดนสุ่มว่าเราจะได้สอบในรอบไหนถ้าสอบในรอบแรกๆเนี่ยก็จะได้สอบก่อนสบายใจก่อนอ่าประมาณนั้น ถ้าพูดถึงการสอบ เอ็ม อี คิว เนี่ยก็คือระดับความยากก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก เอ็ม ซี คิว นิดนึงเนาะยากจาก choice มาเป็นข้อเขียนนะเนาะแต่ที่ยากกว่านี้ก็น่าจะเป็นออสกี้เนาะ
ออสกี้คณะ
ออสกี้คณะนี้
ยากกว่าเอ็นแอล ประมาณสามเท่า
ยากสุดเลย
ก็คือน้องๆหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าที่พูดว่าออสกี้คณะมันยากเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่การซักประวัติตรวจร่างกายเลยว่าแบบเออถ้าคนไข้มาด้วย chief complaint แบบนี้ แล้วเราจะไปถึงโรคนั้นได้ยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็มีการทำหัตถการใดๆ เช่นเจาะน้ำไขสันหลังเพื่อที่จะส่งตรวจ แล้วก็ เอ ซี แอล เอส นะคะ ซึ่งตัวย่อมาจากอะไรเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะ แล้วก็ เอ ที แอล เอส อะไรแบบนี้ แล้วก็มีการให้คำแนะนำโรคต่างๆ เช่นแบบโดนหมากัดแมวกัดมาต้องให้วัคซีนอะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆของการสอบออสกี้คณะ ซึ่งมันด้วยมีความแบบตื่นเต้นด้วย แล้วก็ความยากภายในตัวของสอบเองอะไรนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกยากแก
การสอบออสกี้สรวก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าระยะเวลาต่อข้อมากกว่าถ้าของคณะเนี่ยห้านาทีของสรวก็จะเป็นสิบนาทีแล้วก็จำนวนข้อก็จะน้อยกว่าฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างสบายกว่าอืมโอเคถ้าเราสอบทั้งหมดเสร็จของปีหกเนี่ยก็จะจบปีหกแล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับการเรียนในปีหกเรามา contrast กันดีกว่าว่าปีห้ากับปีหกเนี่ยมีประเด็นอะไรที่แตกต่างกันบ้างเผื่อน้องๆที่กำลังจะขึ้นชั้นปีหกจะได้เตรียมตัวกัน เรื่องแรกก็นี่เลย
ชุดสามารถ
เพราะว่าอะไรครับ
ต้องทำได้ทุกอย่างแล้ว <laughs> ถึงถ้าเราจะไม่เคยทำและไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่าพอใส่ชุดแล้วก็ต้องเรียนรู้วันนั้นและทำให้ได้วันนั้น นี่คือชุดสามารถ
โดยมีพี่ๆที่เป็น intern หรือว่า resident คอยดูแลอีกทีนึง
การเรียนก็คือมันจะน้อยลงมากๆ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ การเรียนของปีห้านี่ก็คล้ายๆกับปีสี่ที่เราจะเน้นเนื้อหาแล้วเราก็เอาไปสอบอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าที่เราเป็นปีหกเนี่ยเหมือนเขาคาดหวังว่าเราจะรู้มาทั้งหมดแล้วจากเนื้อหาปีสี่และเนื้อหาปีห้าที่เขาได้พร่ำสอนมา แล้วเราก็เหมือนต้องเอาไปใช้เลย ก็คือการเรียนก็จะน้อยกว่ามากๆ เน้นการทำงานเป็นส่วนใหญ่ on service ต้องอยู่เวรบนวอร์ดทั้งคืนนะคะ ก็คือถ้าเป็นปีสี่ปีห้าก็คือจะได้ลงเที่ยงคืน แต่ว่าถ้าเป็นปีหกก็คือจะอยู่ข้ามคืนเลย
นอกจากเวรวอร์ดแล้วเนี่ยก็จะมี อี อาร์ เนาะเราก็จะได้รู้จักกับเพราะ อี อาร์ ดึก อี อาร์ ดึกก็คือเที่ยงคืนถึงแปดโมงหรือว่าเป็น trauma เวรดึกก็เหมือนกันหรือว่าจะเป็น แอล อาร์ ก็คือห้องคลอดเวรดึกนี่เป็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับชีวิตปีหก
ตั้งแต่วันแรกที่ใส่ชุดสามารถจนถึงวันนี้ก็เหนือความคาดหมายมากๆเลยเก๋ที่แบบสามารถทำอะไรได้ขนาดนี้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่เราเป็นปีสี่จนถึงปีหกรู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆเลยว่าเรามาถึงจุดๆนี้แล้วจริงๆนะ จุดที่วันจะได้ถอดเสื้อกาวแล้วก็ใส่ชุดสามารถจนแบบวันนี้ก็คือจบแล้ว เหมือนเป็นการเดินทางที่ยาวนาน แต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วมันก็คือจะสั้นมากๆถึงแม้จะเป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากในบางช่วง แต่ก็รู้สึกว่าคนรอบตัวที่ศิริราชเนี่ยคือดีมาก อย่างเช่นอาจารย์ อย่างเช่นเพื่อนอะไรแบบเนี้ย ก็คือคอย support เราอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เราแบบเหมือนมีแรงฮึดขึ้นสู้ต่อ สมมติว่าถ้าแกมีเรื่องเครียดอะไรแกก็สามารถบอกคนใกล้ตัวแก หรือไม่ก็อาจารย์ที่อยู่รอบๆตัวน้องๆได้ เพราะว่าอาจารย์พร้อมรับฟังแล้วก็รักเราในฐานะศิษย์จริงๆ อยากฝากอะไรก็คงฝากแรงใจในการดูแลคนไข้พยายามค้นหาในสิ่งที่ตัวเองยังขาดบกพร่องไป เช่นการทำหัตถการใดๆ เช่นเจาะปอดเจาะหลัง ว่าถ้าปีสี่ปีห้าได้ทำน้อยๆ หรือว่าได้ทำแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งแบบเนี้ย ก็พยายามขอพี่ เห็นพี่เขากำลังจะไปเจาะหลังเจาะปอด คือเราต้องรีบขอทำอ่ะ เพราะว่าเราควรจะทำให้เป็นภายในตอนที่เป็นปีหก เพื่อที่จะไปลุยเดี่ยวในตอนที่เป็น intern ในภายภาคหน้า แล้วเราจะได้ไม่ได้เครียดมากว่าแบบเฮ้ยนี่เป็นการทำครั้งแรกของเรานะเรียนรู้เยอะๆ ถามว่าตัวเองเรียนรู้เยอะไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็อยากจะส่งต่อให้น้องๆ พยายามขวนขวายหาความรู้เยอะๆ มันจะทำให้แกมีความรู้มากขึ้นกับมีความกล้ามากขึ้นในภายภาคหน้าได้ สู้นะจ๊ะ
เกรซพูดไปเยอะแล้วเนาะแต่จะบอกว่าปีหกเนี่ยเป็นปีที่เครียดเหนื่อยอาจจะมีพักผ่อนน้อยเนาะทำงานค่อนข้างเยอะแต่ว่าสำหรับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นปีที่สนุกมากๆปีหนึ่งเลยน่าจะสนุกที่สุดในชีวิตของนักศึกษาแพทย์ละก็อยากจะฝากสั้นๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆปีห้าทุกคนนะครับที่กำลังจะขึ้นมาเป็น Extern นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ชีวิตการเรียนหมอศิริราชแล้ว
แต่ถ้าจะเรียนเรียนต่อไหมก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน
เออสำหรับน้องๆปีห้าเนาะหรือว่านักศึกษาแพทย์ชั้นปีอื่นๆหรือว่านักเรียนม.ปลายที่มีคำถามอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะทยอยมาตอบยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ